โดนคู่หมั้นนอกใจค่ะ
พอเรียกได้ว่าเป็นพระเอกแบบพิมพ์นิยมเลยนะคะ
มากกว่ารักไม่เคยมีมาก่อนเลยคุณหนูเบอร์นี้
จริง ค่าตัวจะแพงนี้นะคะ <laughs>
ล้วงลับตำหนักแตก สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกครั้งในรายการ
ล้วงลับตำหนักแตก
แตกอี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ กันแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาล้วงลับนิยายแกะกล่องใหม่ๆล่าสุดเลย ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เคยประกาศลิขสิทธิ์ไปแล้ว นั่นก็คือเรื่องกระวานน้อยแรกรักนั่นเองค่ะ
ค่ะหลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ้ยกวานน้อยแรกรักเนี่ยคืออะไรแล้วก็กวานเนี้ยมีที่มาจากอะไรนะคะน้องวิกวานเนี้ยค่ะก็คือมาจากวัยโต้โคของจีนค่ะจะหมายถึงหญิงสาววัยแรกแย้มค่ะน้องวิเหมือนนออ่อนของต้นกวานเลยค่ะน้องวิเรียกได้ว่าเหมือนเป็นต้นกวานที่เพิ่งแบบเหมือนเริ่มเริ่มงอกงามเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
จึงเป็นที่มาของชื่อเรื่องนี้ด้วยค่ะซึ่งสื่อถึงนางเอกของเรื่องนี้ด้วยนะคะที่มีความแบบสดใสร่าเริงมีความใสซื่อบริสุทธิ์น่ารักน่ารักเนอะในวัยนี้นะคะเรื่องนี้จะเป็นแนวรัก romantic comedy ค่ะก็คือจะมีเรื่องทั้งความชิงไหวชิงพริบแล้วก็ตอนจบดีด้วยนะคะมีทั้งหมดสี่เล่มจบด้วยกันค่ะโดยเรื่องนี้ค่ะจะเป็นการทยอยออกนะคะเรียกได้ว่ารอไม่นานเลยก็คือ
ถูกต้องค่ะ ใช่ไม่นานเลยก็
แป๊บเดียวใช่ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องนี้นะคะสัดส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือจะมีเรื่องราวทั้งเรื่องของความรักของพระนางเป็นหลักๆเนี่ยแหละแล้วก็มีเรื่องราวของความของในเรื่องในในรั้วในวังด้วยค่ะแล้วก็มีเรื่องราวของแบบเรื่องในบ้านด้วยให้เราได้เหมือนแบบให้ได้สนุกกันไปด้วยกันด้วยนะคะ
ต่อๆกันนะอืม ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องค่ะใช
แล้วก็วันนี้เราเลยจะมาเล่าค่ะว่าเอ๊ะรักกวานน้อยเนี่ยมีเรื่องย่อๆเป็นยังไงบ้างหรือว่าความสนุกที่นักอาจจะได้พบเจอค่ะมีอะไรบ้างนะคะ
่ ค่ะ
แล้วก็เรื่องนี้ค่ะจะเป็นผลงานของนักเขียนใหม่จากตำหนักมากกว่ารักเลยค่ะก็คือท่านปู้จื่อซื่อเคอชัยนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ โดยเรื่องย่อคร่าวๆนะคะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยมาเริ่มกันที่นางเอกเลย คือนางเอกเนี่ยเป็นคุณหนูคุณใจนะคะ ที่แบบโดนคู่หมั้นนอกใจค่ะ คือยังไม่ทัน่แต่งเลยนะ
ใช
เป็นแค่คู่หมั้นเองก็มานอกใจเขาซะแล้ว แล้วที่สำคัญคือไปมีความสัมพันธ์กับลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติผู้พี่ผู้น้องนางเอ่
อ่า ใช
ก อุ้ยยอมไม่ได้เลยใช่ที่สำคัญตั้งค่ะและที่น่าโมโหอีกอย่างคืออะไรรู้ปะหืมหน้าเราแบบหน้าเราอินมากเลยนะ
จนตั้งครรภ์เลยด้วย เนี่ยมันน่าโมโหตรงเนี้ย อ่า <laughs>
ที่น่าโมโหอีกอย่างหนึ่งก็คือยังจะให้นางเอกแต่งงานอีก
ใช่เหมือนแบบอ่ะเหมือนก็จะจับอะเรียกง่ายๆคือจับอะเนาะ
โอ๊ย เออแล้วคือใครจะยอมอ่ะไม่มีใครยอมนะเรื่องนี้นางเอกของเราก็ไม่ยอมเช่นกันค่ะแล้วก็
จริง
ยังพยายามจะหาเป้าหมายใหม่ ซึ่งนางคิดไปแล้วว่าต้องดีกว่าเดิมล้านเท่า
อ่า
โอ้ซึ่งนางเอกของเราเนี่ยถามว่าหาได้ไหม
จริง
ก็หาได้ค่ะ ไปถูกตาต้องใจท่านอ๋องคนหนึ่ง แล้วที่สำคัญก็คือมีโอกาสได้แต่งงานกันจริงๆจ้า แต่ก็คือคิดว่าแต่งงานแล้วจะจบเหรอ ยังนะจ๊ะ ยังไม่จบแค่นั้น เพราะว่าเรื่องราวมันจะเริ่มขึ้นหลังแต่งงานอีก
อ่า
ซึ่งเรื่องราวที่รออยู่หลังแต่งงานเนี่ยบอกเลยว่าแซ่บมากต้องรอติดตามกันค่ะ
ใช่เรางั้นเดี๋ยวเราขอมาเมาส์กันต่อถึงพระเอกนางเอกกันบ้างดีกว่าค่ะน้องวีเชื่อว่านักอ่านหลายคนเนี่ยตกหลุมรักพระเอกคนนี้แน่นอนเลยค่ะพอเรียกได้ว่าเป็นพระเอกแบบพิมพ์นิยมเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็น
ได้ค่ะ ถูกต้อง
สเปคของแบบผู้หญิงหลายๆคนรวมถึงอ่าพวกเราด้วยเนาะเพราะว่าอย่างตัวพระเอกเองเนี่ยก็คือมีทั้งเป็นคนที่แบบฉลาดหลบก็คือเก่งด้วยนะคะแล้วก็ยังเป็นสายเย็นชาด้วยค่ะน้องวิพี่ก็ชอบนะเหมือนพระเอกของเราก็มีสายเย็นชาหลายคนเนาะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่หลายคนเลย
คืออารมณ์เหมือนแบบเย็นชากับหลายๆคนทั้งโลกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบมีความดีกับเรา
แต่พอมาอยู่กับเราเป็นแมวน้อยเลยใช
ก็จะแบบปุ๊กปิ๊กน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเขาเป็นสายเย็นชาที่ทำเหมือนแบบไม่ไม่แคร์ใครเลยนะคะแต่ก็มีคนนึงเนี่ยที่จะทำให้เขาแบบใจอ่อนนะคะเพียงแค่คนเดียวด้วยเราสินะเราหรือเปล่าหนึ่งคนในใจนั้น
่ คนเดียวในใจ เราก็คือนางเอกคนนั้นนั่นเอ่ง
ใช และนางเอกอะคะเป็นยังไงบ้างน้องวิ
นางเอกของเรานะคะ บอกเลยว่าเป็นคุณหนูคุณหนูคุณหนูที่ชนิดที่แบบว่ามากกว่ารักไม่เคยมีมาก่อนเลยคุณหนูเบอร์นี้
จริง
ซึ่งแบบเสื้อผ้าหน้าผม
เป๊ะทุกอย่างก็คือต้องแบบ
ทุกอย่างต้องเป๊ะ แล้วก็คือแบบจะออกจากบ้านทีเนี่ยเตรียมตัวนานมาก ที่สำคัญคือสมมติว่าจะไปค้างอ้างแรมที่ไหนเนี่ย สัมภาระเป็นคันรถเลย เอ๊ะ มันพูดถึงนางเอกกันอยู่หรือว่าพูดถึงตัวเอง
พวกเรา ใช่ คือเหมือนเตรียมใช้เวลานานด้วยนะในการแต่งตัวบ้างก่ว่าจะออกจากบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เหมือนพูดถึงตัวเอง ใช ใช่ แล้วก็คือแต่ว่านางเอกเรื่องนี้จะต่างกับเราตรงนี้แหละ เพราะว่ามีความใส่ซื่อ
ใช
มีความใส่ซื่อนะคะ
่
อ่อนต่อโลก เอ๊ะหรือเราก็อ่อนต่อโลกนะ
อ่ามีความน่ารักใช่
อ่อนต่อโลก แล้วก็มีความอยากรู้อยากเห็นนะคะ ทำให้แบบ เออ มันดูน่ารักนะ จริงๆ นางเอกจะไม่น่ารำคาญเลย เป็นแบบสายน่ารักชวนให้เราแบบอืม
ใช่เหมือน คือเรียกว่าอะไรเขาดูแบบ
น่ารักจัง
เหมือนเขาดูแบบเหมือนเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดูไม่ได้น่าน่ารำคาญอ่ะ
ใช่ ไม่น่ารำคาญเลยนะ บอกเลยว่าไม่น่ารำคาญเลย
อ่านแบบคือมันมีความน่ารักแล้วเราอยากจะรู้ว่าแบบเฮ้ยแล้วนางจะแบบใช้ชีวิตยังไงหรือนางจะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่านแล้ว ใช่ ใช่ แล้วจริงๆมีบางอย่างที่มันจะดูแบบคล้ายผู้หญิงอย่างพวกเราเนี่ยแหละใช่
อ่า
ทั่วๆไปเนาะ แต่ที่สำคัญก็คือตรงนี้อาจจะคล้ายเราแล้วหนึ่งก็คือสเปคสูงเสียดฟ้า
ใช่
เสียดฟ้าแบบเสียดฟ้า เลย คือถ้าไม่ดีไม่เอาเลยค่ะคนนี้
ใช่ แล้วหลายคนนะคะน่าจะกังวลกันด้วยค่ะน้องวีว่าแล้วพระเอกเรื่องเนี้ยที่ว่าแสนดีหรือเป็นพิมพ์นิยมเนี่ยค่าตัวจะแพงไหมนะคะก็บอกเลยค่ะว่าเรื่องเนี้ยพระเอกค่าตัวไม่แพงเลยค่ะเพราะเมื่อพระเอกเนี่ยโผล่มาแล้วนั้นน่ะก็อยู่แบบยาวๆให้เราได้อินได้ฟินกันเลยค่ะน้องวี
ถูกต้องค่ะที่สำคัญนะคะ คือความสัมพันธ์ของคู่เนี้ย บอกเลยว่าเป็นเรือลำเดียวแล่นฉิวตั้งแต่ต้นจนจบเลย แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างก็คือเป็นเรือที่ดีมาก เพราะว่าไม่แบ่งให้ใครนั่งจ้ะ
เลิศ
เนื่องจากนางเอกของเราเป็นคนเลือกเรือลำนี้เอง
<laughs> ใช่
จะต้องเป็นลำนี้เท่านั้น แต่ว่าไม่ใช่ว่าในน่านน้ำนี้ไม่มีเรือเลยนะ
เออคือยังมีเรือให้เลือก
มีเรือ ใช่มีเรือให้เลือก
แต่เราเลือกแล้วอ่ะ
แล้วก็มีแบบคู่อื่นๆให้ลุ้นอีกหลายคู่เลย แต่ว่า เออ คู่พระนางเราเนี่ยชูสุด และที่สำคัญก็คือตัวละครอื่นๆนะมีเสน่ห์มาก
จริง
บอกเลยว่าเราจะหลงรักตัวละครอื่นๆเนาะ แล้วก็ไม่ไม่เบื่อที่จะแบบอ่านเรื่องราวของคู่อื่นไปด้วย
ใช่ ใครกำลังที่แบบเออชื่นชอบนิยายในรูปแบบเนี้ยชอบแน่นอนเพราะว่าไม่ตัดเข้าโคมไฟด้วยค่ะน้องวิ
ใช่ ถูกต้อง
เหมือนแบบก็คือทำให้เราแบบ
ตาโตแล้วนะ
เออตาโตแล้วก็แบบอ่ามีความอินไปในเรื่องแล้วเราก็ยังได้มีความแซ่บในเรื่องด้วยนะคะให้เราได้ติดตามนะคะ
โอ้แซ่บ แซ่บเป็นแซ่บแบบไหนนะเราต้องไปติดตามแล้ว
อ่า เขาบอกว่ามีความนุ่มฟูด้วยเรื่องนี้นุ่มฟูหัวใจเราใช่ไหม
ใช่นุ่มฟู ใช่ พีคใจสุดๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากเรื่องนี้ แล้วก็คือไม่อยากให้พลาดที่สุด ฉากที่ไม่อยากให้พลาดที่สุดในเรื่องก็คือ เตรียมตัวฟังนะคะ ฉากเข้าหอค่ะ อุ้ย
โอ้ก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยที่น้องวีบอกว่าเฮ้ยห้ามพลาดเนี่ยว่าอยู่ในเล่มไหน
อะไรหรอ ใช
หน้าไหน่ อะไรยังไงกันก็ไปติดตามด้วยนะคะเพราะว่าน่าจะเด็ดสุดในในฉากในฉากแซ่บๆนี้เลย
ใช่ เด็ดแบบไหนไม่รู้นะ ต้องไปดูก่อน
ใช
ไปดูกั่นเองค่ะ
อีกทั้งเราอ่านแล้วอะเราก็จะยิ่งหลงรักในอย่างที่บอกเราหลงรักตัวพระเอกนางเอกไปแล้วนะคะ
ถูกต้อง
เราก็จะจะได้หลงรักในส่วนของที่เป็นตัวละครอื่นๆในเรื่องด้วยค่ะน้องวีที่เขามาแบบเรียกได้ว่ามาสร้างสีสันให้กับเรื่องนี้ด้วยกันค่ะโดยเรียกอ่าเราพบกับอ่ะความรักของพระนางแล้วเราได้อินไปกับความความเป็นคุณหนูของตัวนางเอกด้วยอีกอันหนึ่งที่พี่ชอบก็คืออีกหนึ่งฉากเด็ดเมื่อกี้ถึงบอกว่าฉากเข้าห้องหอใช่ไหมน้องวีบอกฉากเด็ดพี่ว่าอีกหนึ่งฉากเด็ดที่
ใช่
อ่ะสหายนักอ่านไม่ควรพลาดเลยก็คือฉากขอคู่ค่ะเรียกได้ว่าเป็นหลายหน้ากระดาษเลยค่ะน้องวีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉากเด็ดที่
อืม ที่
สหายนักอ่านเนี่ยห้ามพลาด
ใช่ และเราก็เอาตัวอย่างมาด้วยนะคะ คือนางเอกเรื่องนี้เนี่ยมีคุณูปการกับเรามากในการที่แบบไม่ไม่ใช่
<laughs> ต้นแบบ เฮ้ยพี่ว่าเป็นต้นแบบได้เลยนะ
ไม่ต้องไปคิดเอง วิธีการขอ่คู่ไม่ต้องไปคิดเอง
ใช
เพราะว่าเราจะมีตัวอย่างคำขอพรเรื่องคู่
อ่า
มาอ่านให้ฟังวันนี้ แค่ส่วนหนึ่งเล็กๆนะคะ ก็คือ
เรียกว่าเสี้ยวเดียวเหมือนกันเนาะ
ใช่ อ่ะ ขอสวมบทเป็นนางเอกแป๊บหนึ่งนะคะ
<laughs>
ขอให้มีฐานะชาติกำเนิดเหมาะสมคู่ควรกัน
โอ้ย
อุ๊ย หากไม่มีทรัพย์สินมากมายเท่าจวนโหก็ไม่เป็นไร ขอแค่รับรองว่าศิษย์จะสามารถกินโจ๊กรังนกได้ทุกมื้อ
เฮ้ยอันนี้ชอบ
อันนี้แบบไม่รวย ไม่รวยจริงใช่ไหม แต่ว่ามีโจ๊กรังนกทุกมื้อนะ
จริงพี่คือถ้าเป็นพี่ขอเปลี่ยนเป็นขอให้ได้กินชาบูแล้วก็หมูกระทะทุกมื้อ
ใช่เลยใช่เลย่บิงซูต่อด้วย
ใช ใช่
อ่า เป็นนางเอกต่อ
ใช
ถ้าไม่มีแม่สามีก็จะดียิ่งนะ
่ เฮ้ยอันนี้อันนี้น่าจะอีกหลายคนน่าจะชื่นชอบเฮ้ย
ใช่ ตัดปัญหาตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
เพราะว่าบางทีเท่าที่เราเห็นหลายเรื่องอ่ะคือแม่สามีส่วนมากก็จะมีความที่แบบ
อาจจะมีขัดแย้งกัน
ขัดแย้งกันอยู่หลายๆเรื่องเหมือนกันเนาะ
ด้วยความชอบรักผู้ชายคนเดียวกันอาจจะมีขัดแย้งกัน
ใช่นางเอกเรื่องนี้ก็เลยขอตัดเรื่องปัญหาเรื่องนี้ไปก่อนนะคะ
ถูกต้อง ญาติพี่น้องน้อยๆ ไม่ซับซ้อนหน่อยก็จะดี อันนี้ดีอย่างไม่ต้องจำด้วย ไม่ต้องจำชื่อไม่ต้องจำศักดิ์อะไรต่างๆ
ใช่พี่น้องเยอะปุ๊บแล้วก็ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นถ้าแบบไม่ได้เขาไม่ได้เอ็นดูเราเนาะบางทีอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นอันนี้ก็ตัดไปอีกหนึ่งอย่างอ๋อ
ถูกต้อง โอ้ โอ้ ขอดีมาก หากฝึกวรยุทธ์ก็ควรจะฝึกกระบี่ เพราะท่วงท่าสง่าสวยงาม
อ่าจะได้ดูแบบดูเท่
ใช่
ดูเท่
เอากล้ามก็จะมานะ
อ่า
อ่ะซิกแพคมาแล้ว โอ้โห ดีจัง เช่นนี้แล้วยามร่ายรำเพลงกระบี่ ศิษย์จะได้บรรเลงฉินเพิ่มความสุนทรี
อ๋อ
โอ้โห
โห เรียกได้ว่าเหมือนก็ต้องเป็นหนุ่มที่ครบเครื่องเหมือนกันเนาะอันนี้คือแค่เศษเสี้ยว
ถูกต้อง เรานี่แค่แบบส่วนหนึ่งเท่านั้น
ฝากสหายนักอ่านหลายๆท่านเลยค่ะไปตามดูว่าเฮ้ยแล้วตัวนางเอกเองเนี่ยได้ขอเรื่องอะไรอีกบ้างด้วยนะคะ
แล้วพระพุทธองค์จะประทานให้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไป่ลุ้นดูนะว่าจะตรงไหม
ใช เพราะว่านี่คือแค่เศษเสี้ยวก็สี่ห้าข้อเหมือนกันนะเศษเสี้ยวเนี้ย
ใช่ แต่จะบอกว่ามียาวเป็นหน้ากระดาษนะจ๊ะในของจริง
ใช่
ใช่ ที่สำคัญก็คือแอบกระซิบว่าแฮปปี้และหวานฟินยันจบแน่นอนเรื่องนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งว่ามีสี่เล่มจบออกเดือนมีนาคมเนี่ยสองเล่มแล้วก็จะออกต่อเนื่องกันเลยอีกสองเล่มค่ะ
ค่ะ
แบ่งออกแบบนี้
ใช่ค่ะส่วนภาพปกของเรื่องนี้นะคะก็ได้คุณจี้หยางค่ะน้องวิ
อุ้ย
ที่หลายคนน่าจะเคยเห็นภาพวาดอยู่แล้วด้วยนะคะผลงานจากเรื่องธาราวสันต์บุษบันจันทาค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องข้าต้องปกป้องศิษย์พี่ผู้หล่อเหลาค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
มาวาดให้เราด้วยนะคะอีกทั้งยังมีเป็นภาพบล็อกให้เราได้สะสมกันด้วยค่ะน้องวิ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
เรียกได้ว่ารับรองความงดงามจากภาพทั้งปกและก็ภาพบ็อกซ์ให้กับสหายนักอ่านได้สะสมกันด้วยนะคะ
ซึ่งบล็อกกับปกเนี่ยบอกเลยว่าคนละภาพกันนะถูกใจแน่ภาพใหม
อ่าก็คือเป็นวาดภาพวาดใหม่สำหรับบ็อกซ์ด้วยนะคะ
่ใช่ ซึ่งคุณจี้หยางเนี่ยหลังจากที่มีผลงานปล่อยออกไปแบบว่านักอ่านก็คือชื่นชอบ แล้วก็แบบอ่านี่เรามาเสิร์ฟต่อเลยอีกเรื่องหนึ่ง
อืม เรียกได้เหมือนภาพ รายละเอียดของภาพมันมีความสวยงามเหมือนแบบพอเห็นแล้วคือแบบเนาะสีแบบละมุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ถูกต้องสีเสือแบบ อืมละมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ฝากผลงานของคุณจี้หยางไว้ด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามพวกเรากันได้นะคะและที่สำคัญขอฝากนิยายเรื่องนี้ด้วยค่ะเรื่องกวานน้อยแรกรักด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยปลายเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ก็จะมีงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็สัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยค่ะโดยจะเริ่มงานนะคะวันที่
ถูกต้องค่ะ
สามสิบ มีนาคมนะคะ ถึงวันที่ เก้า เมษายนนี้ค่ะ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ ก็อย่าลืมแวะมาเจอกับพวกเราได้นะคะ ที่บูธแจ่มใส คิว ศูนย์สอง ค่ะ
คิว ศูนย์สอง นะคะย้ำอีกค่รั้งหนึ่ง
ใช ใช่อย่าลืมมาเจอกันนะคะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แบบคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะ จะได้มี อี พี ต่อไปมาให้ชมกัน สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย